จากกรุงเทพมาที่ประจวบคีรีขันธ์ ที่อำเภอกุยบุรีก่อนจะถึงจังหวัดประจวบ จะมีภูเขาลูกหนึ่งอยู่ทางซ้ายมือ เป็นที่ตั้งของสถานีเครื่องส่งโทรทัศน์อสมท เราสามารถขึ้นมาชมจุดชมวิวที่นี่ได้ โดยจอดรถที่สน.ทท.กุยบุรีที่อยู่บนเขา
เพลงกล้า แต่อยู่ที่ปลายทางข้างหน้ามีเธอรออยู่ตรงนั้น ฉันมีความหวังเสมอ แม้
ถนนที่ขึ้นเขาใช้ได้ดีทีเดียว มีช่วงโค้งหักศอก2จุด สำหรับ CT ซ้อน2กับสัมภาระรวมกันประมาณ 125 กิโล
ทุกครั้งที่ฝันจึงพูดใกล้ชิดเธอ เห็นเธออยู่ในใจ เสมอ ไม่ว่าฝันหรือจริงไม่ได้ หัวใจนี้จะไม่ห่างเหิน ฉันลวงผ่านสายลมแสงแดดแรงลมที่พัดแรงกล้า แต่อยู่ที่ปลายทางข้างหน้ามีเธอรออยู่ตรงฉันมีความหวังเสมอ แม้เส้นทางจะแสนไกลอาจเหนื่อยล้าและน้ำตาไหล แต่ใจฉันเต็มไปด้วยเธอทุกครั้งที่ฝันจึงพูดใกล้ชิดเธอ เห็นเธออยู่ในใจ เสมอ ไม่ว่าฝันหรือจริงไม่ได้ หัวใจนี้จะไม่หันเห หัวใจนี้จะไม่หันด้วยเธอ ขับขี่ไปไม่กลัวอะไร เพราะในใจฉันมีแต่เธอแม้สายหนักและแสงแดดเผา ก็ยังมีเธออยู่ในใจ
ช่วงโค้งหักศอกที่2ถอนเกียร์เกินเป็น1เกียร์ กลายเป็นเกียร์ว่างเลยกดลงไปเป็นเกียร์1ผิดจังหวะไปนิดหน่อยจึงต้องบิดหมดปอก บิดไปใจเต้นไปว่ารถจะขึ้นไหวหรือเปล่า ก่อนถึงทางเรียบต้องใช้ขาช่วยดันรถขึ้นเนิน ก่อนที่รถจะหมดแรง คนซ้อนท้ายยังต้องช่วยลุ้นก็สนุกไปแบบ CT เป็นรถที่ดีสำหรับขี่ทางเรียบ ถ้าเป็นทางขึ้นเขาแล้วก็ เจอเวปีศาจแซงตลอดแม้จะใช้เครื่องยนต์ชนิดเดียวกัน
เฮ้ยอะไร
ผมจอดพักเพื่อดูพิกัดที่จุดชมวิว
รถอะไรเล่า
เดินออกนอกเส้นทาง
ว่ามันจะอยู่แถวๆนี้
เดี๋ยวขึ้นไปก่อนมั้งเดี๋ยว มันจะไม่ไหวลองก่อน ลองก่อนลองก่อน
จอดแล้วเดินไหม
ลอง
ไหวปะเนี่ยคลิกอะ
อ่ะ
คลิกไหวเปล่า
ไหวเนี่ยรออยู่เนี่ย อะไรจะไป
หรือว่าคลิกจะขึ้นไปให้ดูให้ก่อนไหม
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
ช่วยจอดแบบใกล้ๆกว่านี้ได้ไหม
มันหล่น
ผิดทางเหรอว่าอะไร
จริงๆจอดตรงถนนก็ได้นะเนี่ยมันก็ไม่มีรถผ่าน
แล้วถ้ามีขึ้นมา
ให้มันมีก่อนไหม
ผิดทาง
ไม่ได้ผิดทาง
หรือว่ามันอสมทเปล่า
อย่างนี้นี่ปกติป่ะเนี่ย
ไม่ปกติ
ก็นั่นน่ะดิ ลูกชายจะไม่ไหวแล้ว
ทำไมไม่มีแรงแล้วเหรอ
ไม่ได้กลิ่นเหรอ ได้กลิ่นทั้งทางเลย
เดี๋ยวกัน
กลิ่นไหม้เหรอ
อืม
หรือว่าเบรก ไหม้หรือเปล่า
ไม่รู้ผิดอะไร
เมื่อกี้เปลี่ยนเกียร์
น่าอยู่ข้างหน้ามั้ง
ขึ้นไม่ไหว
อ๋อเหรอ ไม่จังหวะมันไม่ได้ไง
แต่อีกนิดเดียวจะถึงแล้วนะงั้นคลิกไปก่อนเลยหรือว่าป้าจะซ้อนคลิกไป
น่าจะอยู่ข้างหน้านี้ น่าอยู่ข้างหน้าเนี่ยเดี๋ยวไป เดี๋ยวกูขี่ลงไปก่อนแล้วเดี๋ยวกูเร่งขึ้นมาใหม่
จากนั้นลงไปตั้งหลักแล้วขี่ขึ้นมาอีกที
เดินลงก่อนไหม
ไม่ต้องไม่ต้อง
ขึ้นมาจอดรถที่สนทท.กุยบุรีที่อยู่บนเขา ทางเข้าจุดชมวิวอยู่ข้างๆสนทท.กุยบุรี ผู้ที่ดูแลพื้นที่นี้เป็นของกองบิน 5 และชมรมร่มร่อนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ หากต้องการบินก็ต้องไปขออนุญาต กับหน่วยงานที่รับผิดชอบ ได้เวลาเดินทางต่อไปยังวนอุทยานเขาตาม่องล่าย
ฉันพาตัวจีรมาตเซ คนเดียว บนเส้นทางที่อ้างว้างสายฝนหงก็นานหนักหน่วงแต่หัวใจ ไม่เคยถอยหนี ฉันมองผ่านสายลม
ข้ามสะพานแดงไปก็ถึงแล้ว
แรงลมที่พบร่างกลางเกิดฉันที่ปลายทางขึ้นมา มีเธอรู้อยู่ของมัน ฉันมีความหวังเสมอ แม้เส้นทางจะแสนไกล ลานเมื่อยล้าและน้ำตาไหลแต่ใจฉันเต็มไปด้วยเธอ คุกครั้งกี่ไปก็พูดใกล้ชิดเธอเห็นเธออยู่ในใจเสมอ ไม่ว่าฝน
ผมติดต่อกางเต็นท์พัก1คืนคนละ50 บาท
นี้จึงเมื่อเธอ หากขี่ไปไม่กลัวอะไร
เมื่อกางเต็นท์เสร็จก็สำรวจเดินไปที่จุดชมวิว ระหว่างทางมีก้อนหินแปลกๆสวยงาม
ก็ยังมีเธอ อยู่ในใจ
อันนี้หาหอยอะไรครับ
และสวนทางกับชาวบ้าน
私は
ที่มาแกะหอยนางรม
อ๋อ มีเยอะเลย
ที่นี่มีหอยนางรมมากตามชายหาด
毒な道
จากที่ทำการมาถึงจุดชมวิวประมาณ 300กว่าเมตร
雨は激しく激しく降り、心は決して撤退しません。風と妖怪を突き抜けて、風が強く吹く。しかし、その先には目的地がある。
ที่พื้นจะเป็นเปลือกหอยนานาชนิด
そこであなたはそこで待っています。
และที่มีมากจะเป็นเปลือกหอยนางรม
私には
เวลาเดินต้องระวังเศษเปลือกหอยอาจจะบาดเท้าได้
いつも希望がある。道はとても遠いのに、疲れて涙目になることもあります。でも、私の心はあなたのことでいっぱいです。夢を見るたびに私はあなたに近づいて話します。いつも心の中で会いましょう。それが夢であっても現実であっても、この心は
ลูกอาจจะดูว่าพ่ออายุมากแล้วต้องคอยดูแลใกล้ๆ
何も恐れずに運転する。私の心にはあなたしかいないから、水も太陽の光も燃えても
ชายหาดตรงนี้มีหอยนางรมจำนวนมาก ชาวบ้านอาจมาแกะหอยที่นี่ก็ได้
あなたがいます。
หอยนางรมที่ถูกแกะเอาเนื้อออกไปแล้ว
私は一人でバイクに乗ります。孤独な道で雨が画面。ฉันขับขี่รถมอเตอร์ไซค์คนเดียว มันเส้นทางที่อ้ายว่า สายฝนห้องกระหน่ำหนักหน่วง
ช่วงที่ไม่มีนักท่องเที่ยวเข้ามา
แต่
ค่างแว่นถิ่นใต้จะออกมาหากิน
ไม่เคย
ก็เป็นโชคดีที่ได้เห็นอย่างใกล้ๆ
หนี ฉันมองผ่านสายลำแสงแดด แรงลมที่พัดแปลงแปล แต่อยู่ที่ปลายทางข้างหน้า มีเธอรออยู่ตรงนั้น
ช่วงเย็นแวะมาที่ตัวอำเภอเพื่อจะซื้อของกิน ปรากฏว่าวันที่มามีงานกาชาดจังหวัด เริ่มงานเป็นวันที่2แล้ว งานเริ่มตั้งแต่วันที่ 25 เมษายนถึง 4 พฤษภาคม 2568 เรามาดูงานกาชาดของจังหวัดประจวบกัน และหาของกินไปด้วย
ที่ฝันจริงพูดไปจริงเธอ เห็นเธออยู่ในใจเสมอ ไม่ว่าฝันรู้จริงก็ได้ หัวใจนี้จะไม่ลืมเธอ ขับขี่ไปไม่กลัวอั เพราะในใจฉันมีแต่เธอ แม้สายหนาวและแสงแดดไกล ก็ยังมีเธออยู่ในใจ
มันจะโอ้โห
私は一人でバイクに乗ります。孤独な道で雨が激しく激しく降って、しかし
มาชุดเล็ก
心は決して後退しません。
โอเคอันนี้ใช่ไหม อ่า
風と光でバイクに乗ります。孤独な道で雨が激しく激しく降っていた。しかし
心は決して後退しません。
風と光を突き抜けて風が強く吹く。
ครับ ซีตาเนี่ยซีตาใช่ไหม
しかしその先には目的地がある。そこであなたはそこで待っています。私にはいつも希望がある。道はとても遠いのに疲れて涙目になることもあります。でも私の心
ได้เวลาจัดการกับของที่ซื้อมาแล้ว
のことでいっぱいです。夢を見るたびに
อิ่มแล้วก็มาเดินย่อยที่สะพานสลานวิถี ช่วงเย็นมีการรวมตัวกันเพื่อมาเต้นออกกำลังกาย ผมเดินชมสะพานจนสุด ก่อนที่จะมานั่งชมสาวๆ รุ่นแรกๆเต้นกัน ก็เพลินตาดีสำหรับวันนี้
会いましょう。それが夢であっても現実であってもこの心はあなたを忘れません。
ยกมือขึ้นมายก สวยมาก สูงสูงอ่ะ นั่นแหละ เดินหน้าขึ้นมา วัน สองมือยกขึ้นค่ะ อย่าลืมยิ้มอ่ะ คำลงดวงใจ ขอใหม่ยกมือสองมือ